รูปสำเร็จจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะดูเริ่มต้นให้ย้อนกลับไปดู อี พี ที่หนึ่งนะคะ เพราะอันนี้เป็น อี พี ที่สอง จะต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นจะอยู่ที่คลิปที่หนึ่ง ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
พอเราถักมาครบ ห้ากีบห้าดอกแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำสายเอาไว้สำหรับห้อยกระเป๋า ให้เขาแบบนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ถักโซ่ไปตามความยาวที่เราต้องการของสายกระเป๋า เอ่อ ของสายที่เราจะทำห้อยได้เลยนะคะอยากได้สั้นได้ยาวก็สามารถถักโซ่ไปตามจำนวน ที่เราต้องการนะคะ ส่วนอันนี้หน่อยจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า โซ่นะคะ สำหรับสาย ของดอก อันนี้คือไม่ทำยาวมาก ตรงนี้ไม่ไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่ใครอยากจะได้สายสั้นสายยาวก็สามารถถักได้เลย นะคะ ถักเสร็จ อยากรู้ว่าจะเอายาวขนาดไหนก็เอามาวัดวัดดูนะคะว่า พอหรือยัง ถ้าพอ ก็ไม่ต้องถักต่อเราก็จะเก็บ ได้เลยนะคะ พอได้ความยาวที่เราต้องการแล้วก็ตัดเชือกได้เลยนะคะ แล้วก็เอาเข็ม เย็บของเรามานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเย็บเข้าไป ตรงนี้เพื่อที่ เขาจะได้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ เวลาที่เราไปห้อยกับตัวกระเป๋า อันนี้เย็บเย็บไปเลยนะคะ เย็บให้เขาอยู่ติดกัน พอเย็บจนแน่นเสร็จแล้วก็สามารถ เก็บเชือกปลายเชือกของเราตัด อะไรให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วหนึ่งดอก เอาไปห้อยกระเป๋า ได้เลยนะคะ สีสันก็เลือกเอาตามที่ชอบได้เลย เวลาใช้งานนะคะ เราก็เอากระเป๋าที่เราต้องการจะเอาดอกไม้ของเรามาห้อยใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ง่ายๆ สอดดอกเข้าไปตรงห่วง แบบนี้แล้วก็ดึง แล้วก็จะได้ที่ห้อยกระเป๋า ตกแต่งกระเป๋าของเราให้น่ารักน่ารัก แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีถัก ดอกไม้ ห้อยกระเป๋า แบบง่ายๆ น่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ พร้อมไปสะพายเที่ยวเก๋ๆได้เลย ถ้าชอบไหนก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ